อันเนี้ย
สีสวยดีสีดีว่าเออเนี่ยสวย
เอาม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 า
ไป
อันนี้ต้องตั้งชื่อน้องใหม่ละ น้องชื่อว่า
น้องลายน้
เขากำลังนึกถึงน้ำอยู่แต่เขาจะทำยังไงให้มันดูดีก็คือน้องเลนตุ้ง
ำคือยังไงนะน้องอะไรนะ
เลนตุ้ง
คือยังไงอะมันคืออะไร
น้ำมันกองอยู่เที่ยวกันมันก็ตุ้งตุ้งอ่ะ
คืออะไรวะมันอย่างนั้นก็ได้เหรอ
ได้ คิดชื่ออย่าไปคิดให้มันยากเราต้องคิดซะว่ามันต้อง
ก็ ถ้าเกียก็ลายน้ำชื่อง่ายๆเลยเบเบด้วยเธอชื่อเธอหาที่ยากเหรอ
มันต้องทำให้เป็นที่น่าจดจำไงที่รักมันต้องจดจำ มาแล้ว
ดิปซี่ไฮ ดิปซี่ไฮ ดิปซี่ดิปซี่
ลาลา
ไม่เกี่ยว
จิปซี่
มันชื่อ ทิปซี่โพ
ลาล่า
ลาล่าแล้วก็ตัวอะไรอีกตัววะ
อ๋อคือมันชื่อทิฟฟี่ใช่ไหม
ไม่มันชื่อทิปซี่ เขาอยู่ไหนวะอ๋อเห็นละ หาตัวเองไม่เจอ
เอ้ยแฮกปะวะเมื่อกี้นี้เขาเห็นคนกระโดดฮัลโหล
เหรอ
เหมือนจะเจอแฮกเหมือนจะเจอแฮกทุกคนเหมือนจะเจอแฮก
เฮ้ยยาที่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 สี่ว่ะวิง โอ้โอ้ยใครมันเบียดวะนะไม่เบียดทำไมเบียดทำไมล่ะ
อ๋ออ๋อ
เธออยู่ไหนอะอยู่ที่เท่าไหร่ตอนเนี้ยอย่าดึงอย่าดึงครับอย่าดึงครับ
อ๋อ อยู่กับ เดี๋ยวกับท้ายๆอ่ะ กำลังตามตูดเธอไปเหรอ เข้าทันแน่นอนไม่ต้องห่วง
ครับผม
ครับผมผมตกแล้วพี่ผมตกแล้วค่ะที่รัก
อะไรเธอเขาอยู่ข้างหน้าเธอเธอตกเองของเธอเลย
ตก ไปละ
เอ้ยเอ้ยโดนก่อนโดนก่อนโดนก่อนใจเย็นใจเย็น เออนี่แน่
อย่ามาจับไอ้พวกยืนรออย่างเงี้ยมันจับแน่นอน อ๋ออ๋ออ๋อ
เข้าไปละ
อ๋อ กระโดดมง
เป็นอะไร <laughs> โดดหมงแล้วเธอ
กระโดดมง
โดดหมงแล้วเธอ
กระโดดหมกลูกบอล
ได้เดี๋ยวลูกบอลมันหนักไม่ใช่เหรอ
กระโดดหม่งลูกบอลแล้วก็ล้ม
เข้าไปย่างเขาเข้าแล้วนะ
เข้าแล้ว
โอเค
เข้าที่สามเก้าพอดี เอ๊ะหรือเข้าที่สี่สิบน่าจะน่าจะสี่สิบมันก็สามเก้าอะ
จริงดิบ้าไม่ใช่ เขาเข้าที่สิบสองสิบสองสิบสอง
โหตัดไปสิบคนว่ะ
เข้าที่สิบสองไม่มันเรามีหกสิบคนตัดไป เกือบยี่สิบคนละยี่สิบคนแหละ
โหด่านเดียวตัดไปยี่สิบคนนะเธอคิดดูอะ อะไรเนี่ย โอ้โหอีก แล้วค่ะ
Perfect match
Perfect match memory the con the data when I can display on the board แปลมัว อ่านมัว
Match icon on the screen
เฮ้ย เฮ้ยซุนหงอ คงเธอสีขาวทองเห็นปะ
to avoid the small ฮะอะไรนะ
สีขาวทอง
ไหนวะไหนอะอันไหน
นี่อยู่หน้าเขา
หน้าเธอมันอยู่ไหนวะ Cherry Apple วะ
Apple Cherry
Cherry Apple
Cherry Apple
Cherry Apple
ยืนตรงแอปเปิลแล้วกันกูเชื่อว่ามันจะต้องเป็นแอปเปิล
เขาก็ทีนตรง Apple Cherry Apple Apple วะ อู้
ตกไปซะ แม่ง
ยายาไอ้หนู
มันมาดันเขา
กล้วย แตงโม
กล้วยองุ่นแตงโม กล้วยองุ่นแตงโมส้ม
ส้ม กล้วยแตงโมส้ม กล้วย แตงโมส้ม
กล้วย
กล้วยอันไหนวะอันนี้
เออ อันที่กูยืนนี่ก็กล้วยนี่หว่า
องุ่นเชอรี่ องุ่นแตงโมเชอรี่กล้วย
เขาว่าตานี้องุ่น
ส้มองุ่นแตงโมเชอรี่ส้มองุ่นแตงโมเชอรี่ ส้มองุ่นแตงโมเชอรี่
โอ้โห มันเรียงเลยนี่หว่า
ส้มองุ่นแตงโมเชออันนี้
แน่ อันไหนวะ อันไหน เออ เขายืนด้วยนะ <laughs> เขายืนด้วย อันเดียวตรงนี้ดีกว่า
เอออย่าอย่าเบียดอย่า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 จับมันดิอย่าจับมันดิบ้าบอ เออ
เฮ้ กล้วยค่ะ กล้วยค่ะ หนูชื่อกล้วยมากับต้นแล้วก็มาเชอรี่
อืม
เออไอซุนหงอคงเท่มากเลย
ไหนวะมันคือตอนไหนวะ
ซุนหงอคงสีขาวทอง
โหเธอมันมีสีแบบ เหลืองๆส้มๆทองๆก็แบบสี
เฮ้ย อ๋อ
เฉดเฉดสีใกล้เคียงกันมันก็มีนะ
Roll out
roll out
Route between rotating ring and while falling into slam
move between rotating rotating link
อ่ะ
เอ๊ะ
อยู่ข้างๆกันเลย
อ๋อ
เป็นแฟนกันเนื้อคู่กันเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน
บ้าบอ
ปาดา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  ขอยืนหน่อย เฮ้ยชุบ เออขอบคุณ
เออไปลงก็ได้วะ
เฮ้ยเฮ้ยรอนี่เด้อ
เฮ้ย เกือบไปละ
รอรออันนี้สวย
เออนี่แหละมา
อันนี้เฮ้ยเฮ้ยเด้งตก แม่งเอ้ย
ไม่เด้งอะ ไม่เด้งอะ เออนี่แน่
แฟนอยู่แล้วค่ะแฟนไง
เออนี่แน่เฮ้ย
เจอละ เรียบร้อยกูไม่น่าดูเลย ปัมปะดะปัมปัมปัมปะดัมปะดัม มาแล้วจ้า
ดอแดชดอแดชมีแฮกอีกไหมเนี่ยขอดูหน่อยสิ
แต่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  เปิดทางให้หน่อยค่ะแฮก
ไม่นะเขาอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่แถวหน้าเลยนี่ แถวหน้าเลย
อยู่หน้าเหมือนกันแต่เขาอยู่ฝั่ง
หน้าของอีกฝั่งอ่ะฮะเขาอยู่ซ้าย ซ้ายสุดแบบสุดริมสุดเลยจ้าเขาเดาเป็นด้านข้างแล้วกันนะไม่รู้เหมือนกันดูไหมไม่รู้ไม่ถูก
ก็
เออเนี่ยสวย
อุ้ยอันอันนี้เปิดทุกอันเลยอะทุกคนแบบต่างคนต่างชนอะ
อุ้ยเดี๋ยวนับนึง
มาล้มอะไรตรงนี้แล้ว
ไม่มีเลยเหรอ อ๋อได้อยู่ โอ้เพื่อนครับ เพื่อนครับเปลี่ยนเอาใจเย็นนะเพื่อนนะ
ขอโทษครับขอโทษครับใจเย็นครับไปเข้าทีละคนครับประตูมีตั้งสิบกว่าบาน
เพื่อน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  เพื่อนจะทำแบบไม่ได้เพื่อนทำแบบไม่ได้
ฮัลโหลประตูมีตั้งสิบกว่าบานฮัลโหล ประตูมีสิบกว่าบานมึงจะเข้าเข้าบานเดียวทำไมมันก็ต่างคนต่างชนสิวะ
โอ้โอ้โหเขาลุกไม่ขึ้นนะเมื่อกี้อะมันกลิ้งหลุดๆเลยอะกลิ้งแบบกลิ้งหลุดๆไปโอ้แต่ละ
มัน มันกิ้งหลุนๆแบบหล่นๆปะมันปลาร้าหล่นปะเธอ
บ้าบอ เออเข้าได้
เฮ้ยโอ้ยตกใจเห็นแฟนเดินมาเข้าไม่ทันทำไงวะเนี่ย
ไหนวะ <laughs> เขาเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเธอค่อยคุยทีหลังเถอะ
ปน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  สี่สิบคน
อืมเดี๋ยวมันก็จะเหลือประมาณนี้แหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ห้าหัว แต่อะไรอ่ะ
เก็บไข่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 ไปใส่โกโกเราอะ
ไม่เคยเล่น เฮ้ยเขาไปเอาสีทองกันดีกว่า
เอ้ยเขาอยู่สีฟ้า
อยู่ฝั่งเอ้ยอยู่ทีมเดียวกัน
โอเคหรือเปล่าวะ
เขาไปเขาไปเอาสีทอง
ได้เหรอ
ไอ้เหี้ยหยิบไข่มาเนี่ยไม่มีแต่คนหยิบไม่โดน ไป
เอ๊ะมันหยิบยังไงวะหยิบไข่อะอ๋อ
ปาปาปาดาปาดาปาปาดาปา เฮ้ย
โอ้ยอยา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 เออ เอ้ยเราเราเสียเปรียบแล้วเนี่ยเราเสียเปรียบโอ้ขอโทษโทษเพื่อนโทษขอโทษขอโทษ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 
สวย
เอ๊ะมันขึ้นยังไงวะเอ๊ะเอ้ยขึ้นไปดิ เอ้ย
มึงจะมาเอาไข่กูไปทำไม
มันก็มันแย่งไข่กันนะมันแย่งไข่มันแย่งไข่
ถอย เขา เขาต้องดึงมันไว้เธอไม่งั้นเราแพ้ จะมาจับกันทำไมเล่า
เอ้ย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 เดี๋ยวนะมึงเอ้ยเธอ
เฮ้ยทำไมเหลือสามฮัลโหล
เอ้ยนั่นแหละเราเราไม่มีใครเฝ้าไข่เราเลยเราไปมีแต่ไปแย่งไข่นั้นหมดเลย
เขาเฝ้าอยู่
เฮ้ยทำไมไข่เราเหลือแค่เก้าเองฮัลโหลไปไหนหมด
โอ้ยเหี้ยแล้วโอ้โหสาววิ่งมาตั้งนานฮัลโหล
อุ้ยแปดเหลือแปดเฉยโอ้ไม่นะไม่นะไม่เอาดีไม่เอาดี
ไม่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 เอาไม่เอา
แพ้แน่เลยอุ้ยแพ้แน่แน่เลย
ตาย ซ้ำไอ้เหี้ยหายหมดเลย
แพ้แน่เลยแพ้แน่เลย
จับไข่ไว้
อุ้ยรอดรอดปะรอดรอดรอด
สวย เขาวิ่งมาจับไข่พอดี ไปให้หมดไอ้สีเหลืองไอ้ตัวแย่งไข่ไอ้ห่า
สีเหลือง เออ
แม่ไก่ก็เอาแต่ไข่ ไม่วิ่งมาเด็บมาวิ่งมาอะไรเลยโอ้โหห่าง
ไม่เอา ไม่เอาอ๋อทอแท็ก ลาก่อน <laughs> ลาก่อนนะ ลาก่อนนะเราไม่มีหาง
ตาดาดาดา
ลาก่อนนะเธอ
โอเคเขามีหางเธอมากกว่าเขามาเดี๋ยวเขาไปแย่งคนอื่น
ไม่เอาเฮ้ยเขาเอาเขาก็นี่ดิเขาก็ต้องเป็นเป้าดิ โอ้ติดอะไรวะเนี่ย เอออืม เออขอบคุณมากไปละ อืมหาไม่ได้เลย หาหางไม่ได้เลย
อ๋อ
เออขอบคุณมากไปละ
อ๋อ
อืมไม่ไม่ให้ไม่ให้ไม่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 ไปละจ้าไปละจ้า
แม่งเอ้ย
เขาไปละเขาได้หางละเขาไปละ ไม่ไม่อยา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  อุ้ยอุ้ย เอาหางคืนมา อืม เอาหางคืนมาเออไปละ ไม่ได้หาคนใหม่ก็ได้วะอาจจะเลย
ปัมปัมปะดะปะปะปะ
อย่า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 
เอ้าไม่เกิดอะไรตรงเดียวกันเฮ้ย
อุ้ย อุ้ย
eliminate ไอ้เหี้ย
เขาเขารอด เขารอดว่ะ
ไอ้เหี้ยเธอโชคโชคดีอ่ะมันหยิบหางเขาไม่ใช่หยิบหางเธอ
รอดว่ะ เขาไม่ตั้งใจจะเกิดกับเธอเว้ยแต่เขาโดนฟาดมา เขาโดนฟาดมา
เขาก็โดนฟาดมาเหมือนกัน เนี่ยดีนะที่เขาทำให้เธอได้เข้ารอดอ่ะ มันเหยียบหางเขาพอดี
แต่เมื่อกี้เธอแต่เมื่อกี้เธอด่าเขาเอ้าไอ้เหี้ย
ไม่ก็เธอไม่ได้หยิบหางเขาเขาด่าไอ้นั่นมันหยิบหางเขาเฉยเลย
โอ้ยด่านนี้ ตลกว่ะ
เจ็ดคน ต่อไปก็แมตช์ตัดสิน
โอ้ยอย่าอย่าอย่า โอ้โอ้ทำไมเขาโดนทำไมเขาโดนเหยียบล่ะ ไม่นะ อุ้ย อุ้ย เอ๊ะเอ๊ะ เออเอาว่ะ อุ้ยอุ้ยไม่ใช่เฉยเลยอะไรวะน่ะ
ออกขวาไปวิ่งอ๋อ
ไม่น่าจะทันแล้วไม่ทันไม่ทัน
เธอน่าจะวิ่งขวาไปไม่ทันแล้วมั้ง ไม่ยอมอ๋อทันอยู่ไม่มีใครไปต่อ
เออเออเออเกือบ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 
เออออกขวา
เกือบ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 
ออกขวาไปอีกแล้วก็ซ้าย
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยอืม
อุ้ยได้
ไม่ได้สายไม่ได้เมื่อกี้
ไม่ทันละ ทันอยู่ถ้าพวกมันยังไม่หาทางเข้าอ่ะ ทัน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 
กี่คนวะ
สี่ห้าหกเธอคนที่เจ็ด
เฮ้อเกือบไปแล้ว
ตานี้นะคะทุกคนจะเป็นตาแรกที่เราได้มงกุฎจากคุณแฟนค่ะทุกคน
ใช่ว่าเหอะเธอก็ยังไม่เคยได้มงกุฎเลยนะเอาจริงเธอก็ยังไม่เคย
ทุกคน ทุกคนโปรดจับตามองนะคะนี่คือครั้งแรกที่แฟนของหนูได้เข้าเป็นรอบสุดท้ายแล้วค่ะ จะเป็นด่านแย่งมงกุฎหรือไม่เป็นอ๋อ
เฉยเลยเพื่ออะไรโอ้โหไม่เอานะ ไม่เอานะไม่เอานะนี้
ด่านนี้ ไอ้นี่จะหล่นลงไปเรื่อยๆ
ใช่มันจะหล่นพื้นนี่มันจะหล่นสเปซมันจะหล่นเว้ย
พอนี้เป็นสีทองแล้ว
จัม โชดาว เขาจะรู้ได้ไงว่าอันไหนมัน
เดี๋ยวมันจะพื้นสั่นมันจะสั่นก่อนเนี่ย
เอ้ยอืม
เดินไปเดินไป
ไม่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 
พอไหมเนี่ยพอโอเค ตรงโน้นหล่นละมันแยกไปสองฝั่งละ แล้วดันมายืนกองอยู่ที่เดียวกัน
อ้าวเขาหลุดเขาหลุดเฉยเขาหลุด
เอ้าเธอหลุด
เขาหลุดเฉยเลยตลกว่ะ หลุดแมตตัดสินด้วยประเด็นแล้วเขาไม่ได้อี
สงสาร สงสารแฟนค่ะทุกคน
เอ็กซ์ พีด้วยนะไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะประเด็น
สงสารแฟนนะทุกคน